สวัสดีที่สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณพี่
<laughs>
แล้วกะหรี่หน้าเหี้ยมากเลยครับสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับวันนี้หนอนหนังระบาย แต่ไม่ได้อยู่คนเดียว เป็นหนอนหนังเป็น Top วันนี้แต่ว่ามีคนมาแจมหรือ
มึงก็เรียกว่าเสือกเลยก็ได้เออ
เสือก
มาเสือกด้วยวันนี้ เรื่องอะไรพี่
ไม่เรื่อง The Walk
End of the Walkway
คือหนังเรื่องนี้บอกก่อนว่าตอนเห็น trailer อะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นหนังสร้างมาจากเรื่องจริง
เป็นชีวประวัติของฟิลิปเป้เพอร์ติส
เฟลิเป้เปอร์ติสคือนักไต่ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนกายกรรมอะเรียกอะไรวะ
เขาเรียกนักเดิน
ไต่ลวด
ไต่ลวดไต่ลวดไต่ลวด
ที่อะไรอะเดินบนเชือกถือเหมือน
ไต่ราว
มีลวดข้อมือ
ผักบุ้งไต่ราวโคตรอร่อยเลย
ไม่ใช่ ถือไม้แล้วทรงตัวอะไรเงี้ยเป็นชีวประวัติเรื่องจริง
อ่า อะไรประมาณนั้น
ซึ่งจริงๆไม่ใช่เป็นคนดูหนังดราม่าหรือว่าสร้างจากชีวประวัติเยอะเพราะว่าสำหรับผมแล้วหนังชีวประวัติเนี่ยมันดีก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเกินความคาดหมาย
อืม
ส่วนใหญ่หนังชีวประวัติน่ะมันจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเราก็น่าจะพอรู้ว่าแล้วว่าสุดท้ายมันจะไปจบอย่างไรอะไรเงี้ย
อ่า บอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบหนังแนวดราม่าคืออาจจะเห็นกูชอบแบบว่าพวกหนังปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นคนชอบหนังดราม่าเหมือนกันอย่างเนี้ยเหตุหลักๆเลยผู้กำกับชื่ออะไรนะ
แล้วพ่วงกับโรเบิร์ตซิมิกิน
ผู้กำกับ Forrest Gump มี Forrest Gump มี
กับ Castaway
Cast Away
Back to the Future
แบ็คใช่แล้วก็มี Flight
Flight ก็ใช่
ด้วย คือจริงๆชอบผลงานของเขาอยู่แล้วยิ่งโดยเฉพาะ Forrest Gump นี่คือหนึ่งในใจเลย
หนังดีนะหนังดีนะ
ดีมากมาก
ตอนนั้นโอ้โหโคตรเดือดอะสะใจมากอะตอนฆ่าลูกอะ
ๆใช่ แต่เดี๋ยวเรื่องอะไรวะเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วเลยนี่มั่วคือเสียน้ำตา
โอเค
Forrest Gump ละ
นั่นแหละแล้วก็เหมือนที่พี่ท็อปบอกว่ามันเป็นเรื่องของชีวประวัติใช่ไหม
สร้างมาจากเรื่องจริง
มันเลยแบบคือถ้าพูดถึงเรื่องอ่ะมันเดาเรื่องออกแล้วแหละมันรู้ว่าตอนจบคืออะไรแต่วิธีนำเสนอของเขามากกว่าที่มันเป็นพระเอก
ใช่ ใช่คือต้องบอกก่อนเลยว่าหนังที่สร้างจากเรื่องจริงอ่ะมันจะเป็นธรรมชาติของหนังอยู่แล้วที่มันจะไม่มีอะไรเกินความคาดหมาย
อืมใช่มันไม่เกินกว่านั้น
ใช่แต่มันจะไปสนุกกับว่าเฮ้ยวิธีการเล่าเรื่องมากกว่า
เล่าใช่
หนังแบบเนี้ยสำหรับคนเล่าอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันท้าทายคนเล่าคือคนดูรู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงทำยังไงให้มันสนุกและคนไปดูแล้วสนุกแล้วมันจะอิน
อืม ใช่
บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุก
สนุกสนุกจริงๆแล้วนอกจากคำว่าสนุกนะมันลุ้นระทึก ถึงแม้เราจะรู้ตอนจบว่าคืออะไรแต่มันอดไม่ได้ที่จะลุ้นระทึกถูกไหม
เฮ้ยมันลุ้นตลอดเรื่องเลยอ่ะ
ลุ้นตลอดเรื่องและที่สำคัญบอกเลยว่าเราเนี่ยไปดู
เป็นหนัง
IMAX 3D
เอ้ย
ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่าไปดูมันจริงๆ
ใช่ ใช่หนังเรื่องนี้ต้องดู IMAX 3D เท่านั้น
เท่านั้น
ใช่
สุดยอด
ด้วยความเป็นสามมิติอะไรมันทำให้มันมีส่วนช่วยให้มันดู
ใช่ มิติด้านลึกเนี่ยมันจะลึกเข้าไปอีกส่วนเรื่องนี้มันจำเป็นต้องใช้จริงๆครับคำว่าลึกเพราะเรื่องนี้มันนำเสนออยู่บนตึกอ่ะคุณจะได้เห็นมุมมองที่
มิติ ใช่
คุณจะโคตรเสียวตีนเลยอ่ะ
เรื่องนี้คือกิมมิคของเรื่องมันก็บอกอยู่พระเอกมันเป็นคนไอเนี้ยนักกายกรรมไต่ลวดอ่ะมันก็จะเล่นกับเรื่องความสูงเล่นเรื่องความหวาดเสียวท้าทายจิตใจกดดัน
นักไต่ลวด หวาดเสียว อ่า
มันจะเล่นเรื่องนี้ตลอดเวลาซึ่ง
ใช่
โหเดี๋ยวพูดเรื่องนิดนึงไหมเรื่องราวของ
ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil
ใช่เรื่องราวของนักกายกรรมชื่ออะไรแล้วนะ
นักกายกรรมฟิลิปเป้เพอร์ติส
ฟิลิปเปอร์ติสเป็นเรื่องราวของนักกายกรรมคนหนึ่งที่ทำความฝันของตัวเอง โดยการที่ไปไต่บนถ้าคุณยังจำตึกคู่แฝดคู่ที่สูงสุดในโลกอะ World Trade สมัยนั้นอะ
World Trade Center
ชายคนเนี้ยเขามีความฝันว่าอยากจะไปเดินบนนั้น
ใช่
เนี่ยเรื่องราวจริงๆเรื่องราวมันมีแค่นี้เอง
มันมีแค่นี้
มันมีแค่นี้เองเรื่องราวมันอะ
เส้นเรื่องมีแค่นี้
เส้นเรื่องมันมีแค่เนี้ย
แต่ว่าระหว่างทางมากกว่าที่มันเป็นจุดลุ้นระทึกความสนุกมันอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ใช่
อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปดูเรื่องนี้แนะนำเลย
ต้องไปดูแล้วเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งที่พี่เซอร์ไพรส์มากคือมัน
ใช่ ซับไพรส์เลยเหรอ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ๋อ
<laughs> มันเป็นหนังเขาเรียกมันจะมีความเป็นเขาเรียกหนังโจรกรรมอะ
อ๋อใช่
วางแผนมันจะออกเหมือนมีกลิ่นหนังโจรกรรมอยู่ในนั้นด้วยผสมเข้ามาเฮ้ยมันตื่นเต้น
ใช่ มีผสมด้วย ผสมช่วงไหนยังไงต้องดูเองผู้กำกับคนนี้
ดูได้ทุกคนเพราะผมเชื่อว่าใครที่ไม่ใช่นักดูหนังอะอยากจะไปดูเอาความสนุกอะเรื่องนี้แม่งสนุก
ใช่สนุกตรงที่วิธีการนำเสนอ
ใช่
สนุกตรงที่นักแสดงแสดงได้ดีขอพูดถึงพระเอกหน่อยชื่ออะไรนะ
มาก โจเซฟกอร์ดอน
โจเซฟกอร์ดอนต้องบอกว่าเขาเนี่ยต้นกำเนิดเดิมทีเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
เขาเป็นคน
แต
อเมริกา
่ ในเรื่องเขาต้องรับบทเป็นคนฝรั่งเศส
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องภาษา
เขาเรียกว่าคนฝรั่งเศสก็จะมีสำเนียงของเขาอ่ะ
สำเนียงใช่นอกเหนือจากการที่เขาต้องไปฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสแล้วอ่ะเขาต้องพูดอังกฤษให้เป็นกลิ่นฝรั่งเศสด้วย
เออเพราะว่าในเรื่องอ่ะพระเอกเป็นคนฝรั่งเศสแต่
แต่ว่าอยากมาปีนตึก
ที่
ที่มันอยู่ในอเมริกานิวยอร์กอ่ะ
เขาก็จะพยายามที่แบบว่ามีพยายามแบบเฮ้ยในเรื่องก็จะมีเรื่องเล่นเรื่องภาษาอยู่
เขาพยายามที่จะฝึกพูด ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากจริง
เฮ้ยแล้วเขาทำได้ดีนะ
ใช่
เฮ้ย
เลยจะบอกว่าใครที่จะไปดูเรื่องนี้แนะนำว่าหนึ่งนอกจากจะเป็น 3D แล้วเนี่ยเป็นไปได้ควรจะไปดูที่เป็นซับไตเติลด้วยเพราะถ้าไปดูภาคไทยอรรถรสตรงนี้คุณจะหายไป
เออเรื่องนี้ต้องดูซับไตเติลดูซับไตเติลดีกว่าดูซับไตเติลดีกว่า
ดีมากนอกจาก กอร์ดอนแล้วเนี่ยอีกคนหนึ่งเบน คิงลีย์
ถ้าใครไม่นึกออกนี่
บทนี้เลยที่จะจำได้คือเมเดลิน
ใช่ใช่ แมนเดลินในไอรอนแมน3อ่ะแต่จริงๆพี่ชอบเรื่องนี้นะถ้าพูดถึงเบนคิงลีย์เรื่องนี้คือเข้ามาในหัวเลยคือ Shutter Island
Shutter Island แล้วก็บอกก่อนว่าคนนี้เป็นคนอังกฤษ
เออ
แต่ในเรื่องไม่มั่นใจว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรแต่มันจะมีสำเนียงเอกลักษณ์ของเขาอยู่อ่ะคือเขาทำได้เนียนมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันจะออกมีกลิ่นฝรั่งเศสเล็กๆใช่ไหมเพราะว่าในเรื่องอ่ะตัวไอตัวเขาจำชื่อตัวละครไม่ได้ป้าป้าอะไรสักอย่างอ่ะป้าป้าลูดี้เนี่ยคือในบ้านเกิดของตัวพระเอกอ่ะมันอยู่ในฝรั่งเศสแล้วตัวป้าป้าลูดี้เนี่ยเขาจะอยู่ในฝรั่งเศส
ใช่ ป้าป้าลูดี้ ใช่ แล้วก็เป็นหนึ่งในการจุดประกายให้เจ้าฟิลิปเป้เขาอยากจะไต่ลวดบ้างดิ
เหมือนตอนดู Cast Away อ่ะเราสนุกนะ
ผมรู้สึกอย่างนี้มากกว่าส่วนตัวนะสำหรับใครที่ดู Forrest Gump แล้วอ่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกับ Forrest Gump เลยคุณจะได้ความอิ่มอย่างนั้นจริงๆแล้ววิธีเล่าเรื่องคล้ายๆกันคล้ายๆกันคล้ายยังไงไปดูเองดีกว่า
อิน อืม ลองไปดูลองไปดูพูดเลยว่า200 250เนี่ยไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังเสียวตีนน่ะ
อ่ะแชร์ประสบการณ์ในโรงนิดนึง
เออเออมีไหมมีไหม
ในวันที่ไปดูเรื่องนี้ไปดูกับเพื่อนปิ้ง เสกหมามาซะงั้น ไม่ได้ไปดูกับเพื่อนคนนี้
เออไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนคนนี้
คนนี้ไปดูไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เพื่อนคนนี้
มันเข้าโรงไม่ได้เพื่อนคนเนี้ย
เพื่อนอีกคนแต่ว่าหน้าตาคล้ายๆกัน หน้าหมาเหมือนกันมันบอกว่าเฮ้ยกูดู Martian ได้บอกว่าอยากดู Martian มึงต้องเชื่อกูเรื่องนี้เว้ยกูขอแล้วตอนไปไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นสามมิติ
ใช่เดี๋ยวมันไม่รู้นะพอเป็นหนังสร้างจากเรื่องจริงอ่ะหลายๆคนจะแบบอีมันอ่ะในระดับหนึ่งอ่ะ
เซอร์ไพรส์ทุกอย่าง ชีวประวัติ ใช่ มันจะรู้สึกว่าเบื่อน่าเบื่อปะวะแล้วเนี่ยไปดูกับมันมันก็แบบไม่อยากดูไม่อยากดูเราก็จูงใจจะไปดูให้ได้
ลากจนไปดูให้ได้
ลากจนไปพอไปถึงเราซื้อตั๋วก็ไม่บอกด้วยว่าเป็นสามมิติ ไปรู้อีกทีหน้าโรงแจกแว่นเอ้าสามมิติเหรอกูก็ว่า
เจ็ดมาสามมิตินี่ว่า
ไอ้เหี้ยทำไมค่าตั๋วมัน
ดอกเอ้ย
250กูก็ยังงงอยู่อ๋อสามมิติโอเคกูเข้าใจแล้ว
อ่า อ่า อ่าฮะ
เข้าไปดู
อ่า
พอไปดูปั๊บไม่ได้คุยอะไรเลยจนจบเรื่องเพื่อนเดินออกมาหนังดีหนังดีหนังดี
อ่า เจ็ดแม่นางดีว่ะมึงดอร้อยชิบหายดอ
หนังดีหนังดี โอ้โหเหยียดไม้โคตรร้อยเลยดอ
เซลตีนเซลตีนดอดูแล้วเซลตีนเซลตีนดอเอ้ย
เสียวไข่แวบแวบ
ผมกล้าพูดเลยว่าหนังเรื่องนี้ถ้าใครที่เป็นคนกลัวความสูงนะคุณจะอินกว่าคนอื่นเขา
ถูก และต้องไปดู 3D เท่านั้นบอกเลยย้ำอีกครั้งว่าต้อง
ดูแล้วก็แบบ
3D และ Subtitle เท่านั้นยังไงก็ฝากด้วย
ฝากลองดูสนุกสนุก
ลองดูอยากให้ไปดูครับแล้วก็ดูแล้วก็มาคอมเมนต์
เดี๋ยวให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
ให้คะแนนก่อน
คือพี่จะให้คะแนนก็คืออยากให้รู้ว่ารู้สึกขนาดไหนกับหนังเรื่องนี้
ให้เท่าไหร่ยังไม่รู้เหมือนกัน
หนังเรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกตื่นเต้นเฮียต้องดู IMAX 3D เท่านั้นแล้วพอไปดู IMAX 3D แล้วเนี่ย เสียวตีนนะเสียวตีนอย่างที่บอกอะ
เสียวตีนเสียวตีน ให้คะแนนเสียวตีนใช่ไหมเนี่ย
แล้วหนังมันมีเขาเรียกว่ากลิ่นอายของเป็นหนังโจรกรรมด้วย
มีลุ้นระทึก
ลุ้นระทึกมันหนังโจรกรรม
ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดแน่ๆ
ไม่น่าเบื่อแน่ๆตื่นเต้นดูแป๊บเดียวก็จบแล้วอ่ะ
อยากรู้คะแนนแล้วเท่าไหร่
ขอให้ที่ 8.5 คะแนน ชอบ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 
ส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันจุดไฟอ่ะ มันจุดไฟจุดแรงบันดาลใจบางอย่างพูดได้เลยว่าสำหรับคนที่เป็นคนชอบฝัน
เขาเรียกว่าสำหรับ
นักล่าฝัน
ศิลปินนักล่าฝันทุกๆคนนะ
ศิลปิน ใช่ถ้าคุณเป็นคนสไตล์นั้นน่ะแนะนำเรื่องนี้ไปดูซะ
หนังเรื่องนี้จะจุดไฟคุณครับ
ใช่จะบุ๊บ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 
ออกจากโรงนี่คือเฮ้ยเจ็ดแม่
ร้อนอะร้อนเผาอะ
มึงถ่ายรายการกันเถอะ
ไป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 ทำอะไรก็ทำคือชวนอะไรตอนนั้นทำหมดเลยอะจริง
มันจุดไฟมากๆ
อยากให้ไปดูครับใช่แล้วจะรู้เลยว่า แรงบันดาลใจที่บางทีบางคนอาจจะทำหล่นหายไปบางคน ขี้เกียจหรือบางคนจะเจออุปสรรคมากมายจนทำให้ไฟมันดับไปแล้วไปดูเรื่องนี้ครับเชื่อเลยว่ามึงจะกลับมามีไฟแล้วสู้ต่อได้สบาย
หนังเรื่องนี้พูดเลยว่าทำให้ผมรู้สึกว่า ใครที่ใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีฝันแม่ง เหมือนตายทั้งเป็นจริงนะ
นะ จริงๆเหมือนเขาได้จบชีวิตตัวเองลงไปแล้ว เจอกันใหม่กับหนอนหนังระบายนะครับไม่ว่าจะเป็นหนอนหนังระบายพี่ Top พี่ James พี่ยิมรีวิว
รีวิวเรื่องต่อไปคืออะไรนะ Crimson Peak คือวันที่ถ่ายระบายเนี่ยถ่ายไปแล้วรีวิว Crimson Peak
Crimson Peak ถ่ายไปแล้วเนี่ยชุดเดียวกันเนี่ยชุดเดียวกัน
เดี๋ยวลองไปรอดูแล้วกัน Crimson Peak แล้วก็น่าจะต่อด้วยอาเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอาปัดแล้ว
ใช่ อาบัต เอาเหรอ
อาปัด
เป็นอาบัต จริงไหมเนี่ย
<laughs> จริงเปลี่ยนชื่อแล้วฉายได้ประเทศไทย
จริงเหรอ
เหมือนอย่างอะไรนะก๋วยเตี๋ยว
คืนบาปไงตอนแรกเป็นคนบาปพรหมพิรามพอเปลี่ยนเป็นคืนบาปก็ฉายได้
ก็เปลี่ยนเป็นคืนบาป แต่จริงๆความหมายเดียวกันอาบัติกับอาบัติความหมายเดียวกัน
อาบัติไม่รู้จะไปแบนทำไมอาบัติเนาะเขาแก่จะตายแล้วให้เขาแสดงหนังเถอะเมื่อก่อนพระเอกร้อยเรื่องเลยนี่ อาบัติไง
เอาสมบัติแล้วนะ
อาบัติ
<laughs> มีอึ้งนิดนึงมีอึ้งนิดนึง
เรียกแบบซีกัน
เจอกันใหม่ครั้งต่อไปเมื่อ พวกกูได้ถ่าย
นั่นแหละแค่นั้นแหละเจอกันบาย
ไป